ไฟแรงไปจะไม่ใช่ไข่หวานนะ จะเป็นไข่ขมนะ อาจจะได้ฉายาเชฟจอมอันทะโอฬารก็ได้ <laughs> ความยาวตามสะดวกตามชอบเลยครับ อยากลึกแค่ไหนก็ ใช่ไหม
กินง่ายได้อยู่ รายการอาหารนอกกรอบที่หยิบของรอบตัวมา cooking
โอ้ยกูตายตายตาย วันวันหนึ่งงานก็เยอะแยะไปหมด บัญชีก็ต้องสรุป โอ้ เอาไงดีวะเนี่ย ลูบิจัง ไฮนานิกาสุกิ อืม ต้องสรุปงานอีกเยอะแยะไปหมดเลย เมียก็ดันมาหิวแล้ว มันอยากกินอาหารญี่ปุ่นแบบโลโล แล้วเราจะไปทำยังไงให้มันวะเนี่ย งานก็ยุ่งๆอยู่ แล้วจะทำอะไรให้มันกินดีโลโลเนี่ย เจอแล้วอันนี้ ทำได้แน่นอนอย่างนี้ อืมช็อตโตริโกโอริโม <laughs> สวัสดีครับ เชฟจอมหอมครัวนะครับ ในรายการกินง่ายได้อยู่นะครับ รายการอาหารนอกกรอบที่หยิบของรอบตัวมา cooking กับเมนูในวันนี้นะครับ บางกอกโรลเฟี้ยวฟ้าวจากไส้แฟ้ม เดี๋ยวไปดูวัตถุดิบกันเลยครับ วัตถุดิบสำหรับข้าวซูชิครับ ได้แก่มิโดริข้าวญี่ปุ่น พันธุ์ซาซานิชิกิ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หุงสุกครับ น้ำส้มสายชูหมักครับ น้ำตาลทราย เกลือครับ วัตถุดิบสำหรับไข่หวานครับ ไข่ไก่ครับ น้ำมัน น้ำตาลทราย เกลือครับ แล้วก็น้ำเปล่าครับ วัตถุดิบสำหรับโรลสาหร่ายครับ สาหร่ายนะครับ แตงกวาญี่ปุ่น ปูอัด แล้วก็ไข่กุ้งครับ ในส่วนของอุปกรณ์นะครับ จะเป็นนี่ครับ ไส้แฟ้มครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแรกของเรากันเลยนะครับ เราจะมาทำไข่หวานกันก่อนครับ หวานมากหวานน้อย ความรักของผมนั้นน่ะ มันดูที่ไข่ครับ ดูที่ความหวานนะครับ ถ้าไข่ผมหวานมาก เมียก็จะรักมากเป็นพิเศษครับ อ่ะ เราตอกไข่ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ไข่ไก่นะ ยังไม่ใช่ไข่เชฟนะ ตีไข่ก่อนนะ ภาษาญี่ปุ่นของผมเองในวันนี้นะครับ ได้แก่ฟอร์ด มาสด้า โตโยต้า อีซูซุ ปัตเตอร์แตด <laughs> เล่นมันมั่วๆไปอะ ขำไม่ขำไม่รู้ ต่อไปก็เติมน้ำตาลทรายลงไปครับ ไข่เชฟนะ จะต้องตามความหวานของของเชฟเลยนะครับ เดี๋ยวเบาหวานขึ้นตาว่าไงวะเนี่ย อ่ะ แล้วก็ตามด้วยเกลือครับ เกลือนี่อย่าใส่เยอะนะครับ เค็มแล้วแก้ยากนะ <laughs> เราก็ตีให้ทุกอย่างเนี่ยละลายเข้ากันให้หมดนะครับ ตามด้วยน้ำเปล่านะครับ ตีไปเรื่อยๆครับ คนน่าจะเข้ากันแล้วนะครับ คราวนี้ก็เราก็จุดแก๊สเลยครับ ไฟแรงไปจะไม่ใช่ไข่หวานนะ จะเป็นไข่ขมนะ แล้วก็ใส่น้ำมันเล็กน้อยนะครับ เชฟก็จะเอาทิชชู่เนี่ยนะครับ ชุบๆน้ำมันทาก็พอนะ นะ เราก็รอให้กระทะร้อนสักนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะเทไข่หวานของเราลงไป อ่ะ น่าจะร้อนได้แล้วครับ เราก็เทลงไปให้ทั่วเลยนะ เทไปพอประมาณครับ แล้วก็ร่อนกระทะเอาให้ให้ไข่ของเราเนี่ยแผ่ไปให้ทั่วๆเลยครับ เห็นใช่ไหมมันจะมีไฟอยู่ตรงกลางใช่ไหมครับ เราก็เอากระทะเนี่ยให้มันทั่วๆไข่ครับ ไข่ของเราจะได้สุกหมด และคราวนี้ก็เริ่มกลิ้งแล้วครับ ตอนแรกก็พับไข่ขึ้นมาก่อนนะ อืม นี่นะ อ่ะ แล้วเราก็ เถิบเข้ามาครับ แล้วเราจะเทต่อเลยครับ ถ้าเกิดน้ำมันมันแห้งแล้วเนี่ย ก็สามารถเอาทิชชู่ชุบน้ำมันทาต่อได้นะ เอากลิ้งต่อเลยครับ มือนิ่งๆหน่อยนะครับนะ ได้มาอีกชั้นหนึ่งแล้วครับ เหยียบเข้ามาเลยครับ แล้วก็เทต่อไปเลยครับ อืม สวยมากแล้วครับ อ่า แล้วก็กลิ้งต่อไปเลยครับ เขาจะหนาขึ้นเห็นไหมครับ อ่า เรียบร้อยแล้วครับ ถ้าผมได้ไข่อย่างนี้จริงๆนี่ เมียคงรักเมียคงหลง <laughs> ทั้งนิ่มทั้งนวลทั้งยาวทั้งใหญ่ โอ้ <laughs> อืม นี่แหละครับ อาจจะได้ฉายาเชฟจอมอันทะโอฬารก็ได้นะ <laughs> เสร็จแล้วครับ แล้วเราก็เอาใส่จานเลยนะ แตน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  อ่ะ เรียบร้อยแล้วครับ ได้แล้วครับ ไข่หวานของเชฟนะครับ เดี๋ยวไปทำในขั้นตอนต่อไปกันเลยครับ มาขั้นตอนในการทำข้าวซูชิกันเลยครับ เริ่มจากน้ำส้มสายชูนะครับ เดี๋ยวผมจะผสมกับน้ำตาลก่อน เราจะเทรวมลงไปนะครับ ให้เขาละลายก่อนนะ บางทีถ้าเกิดเราเทลงข้าวเลย เดี๋ยวมันจะเกาะตัวกันอยู่เป็นก้อนๆไงครับ เห็นไหมละลายยากมากเลย แล้วก็ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยครับ นิดหน่อย กว่าเขาจะละลายนะ เห็นไหมยากมากๆเลย คนให้ทุกอย่างละลายให้เข้ากันก่อนนะครับ แล้วค่อยไปในขั้นตอนต่อไปนะ อย่าเพิ่งรีบครับ ถ้าเกิดเป็นก้อนๆอยู่นี้เมียด่าเช็ดเลยนะ ฝั่งหนึ่งฝั่งหนึ่งหวาน ฝั่งหนึ่งเค็ม ฝั่งหนึ่งเปรี้ยวนะ <laughs> พอได้แล้วครับ แล้วก็ใส่ข้าวญี่ปุ่นลงไปเลยครับ ข้าวญี่ปุ่นนี่ก็เอาให้ร้อนๆหน่อยนะ เวลา ผสมรวมกันแล้วก็จะได้เข้ากันดีครับ อ่า เราก็เทพรวดลงไปเลยครับ แล้วก็คลุกๆครับ พอโดนความร้อนของข้าวด้วยเขาก็จะละลายเข้ากันแล้วครับ หลายๆเมนูของเราบางที เจอ เอฟ ซี นะครับ บอกว่าโอ้โหเชฟทำตามยากว่ะ <laughs> เมนูนี้ทำตามง่ายครับ เข้ากันเรียบร้อยแล้วครับ นะ เดี๋ยวผมจะชิมหน่อยครับ อืม เปรี้ยวเค็มหวานกำลังดีครับ ได้ข้าวซูชิแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูในขั้นตอนต่อไปกันเลยครับ เราก็จะมาประกอบร่างกันนะครับ ก็ไข่หวานของเชฟนะครับ แม่ขนาดนี้มันพอดีมือเนาะ แล้วก็แตงกวาญี่ปุ่น แต่ละตัวนี่มันใช่เลยนะเนี่ย อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยครับ เดี๋ยวเราจะมาหั่น หั่นไข่หวานของเราก่อนนะครับ อืม อันนี้ต้องกั้นหายใจสักเล็กน้อย เราจัดเตรียมไว้ก่อนเลยครับ เรียบร้อยแล้วครับ คราวนี้ก็จะมาหั่นแตงกวาญี่ปุ่นกันต่อเลยครับ หัวท้ายเอาออกก่อนครับ แล้วก็หั่นครึ่งก่อน ความยาวตามสะดวกตามชอบเลยครับ อยากลึกแค่ไหนก็ ใช่ไหม เดี๋ยวช่องเชฟติดเลทหมดเลยนะ แล้วก็หั่นอีกซีกหนึ่งนะครับ ให้เล็กกว่านี้ครับ แล้วก็หั่นเมล็ดเข้าออกด้วยนะครับ แตงกวาญี่ปุ่นนี้เขาจะมีความกรอบชุ่มฉ่ำนะครับ วันนี้จะเป็นเมนูที่เราสร้างงานสร้างอาชีพกันได้เลยนะ เรียบร้อยแล้วครับอ่ะ แล้วก็วางไว้ก่อนครับ ในส่วนของปูอัดนะครับ แกะเตรียมไว้ก่อนเลยครับ ก็ประมาณนี้ก่อนครับอ่ะแล้วเราไปเริ่มประกอบร่างกันได้แล้วครับ ก็ในส่วนของการประกอบร่างนะครับ เราก็จะใช้ไส้แฟ้มเนี่ยแหละครับอ่ะ เริ่มห่อกันเลยครับ วางไส้แฟ้มลงไปนะ แล้วก็วางสาหร่ายที่กึ่งกลางเสร็จปุ๊บคราวนี้เราก็เอาข้าวญี่ปุ่นของเราเนี่ยแหละครับ มาเริ่มเกลี่ยลงไป เราจะเกลี่ยแบบบางๆพอนะ เดี๋ยวหนาไปแล้วมันจะมันจะโลยาก บางๆหน่อยครับ กดๆเล็กน้อย ข้าวเนี่ยเขาซึมซับทุกๆอย่างที่เราคลุกเคล้าไปหมดแล้วนะครับ เนี่ยผมตักลงไปเนี่ยประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนเองนะ ไอเรามันก็สายดุด้วยนะ จะมาเบาๆมืออยู่ก็ลำบากนะ เดี๋ยวเติมข้าวอีกหน่อยนึงครับ ตรงนี้ยังยังไม่พอเบามือนะ คือถ้าเกิดข้าวหนาไปเนี่ย เราจะโลลำบากละตอนนี้นี่กลิ่นข้าวเขาหอมละมุนขึ้นมาเลยนะ เกลี่ยจนเต็มแล้วนะครับ ข้าวของเราก็เกาะอยู่ที่สาหร่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คราวนี้ผมจะพลิกกลับด้านเลยครับ อืม แล้วก็ใส่เครื่องของเขาลงไปได้เลยครับ เริ่มต้นจากแตงกวานะครับ อืม แตงกวานะครับ วางไปตรงกลางเลยนะครับ แล้วก็ไข่ของเราครับ เทคนิคของเชฟก็จะมีว่าเออยาวตัดสั้นต่อ ไม่พอซื้อใหม่ทำใหม่ครับ <laughs> อันนี้นะครับ มันยาวเกินไปไง เราก็ต้องตัดออกนะ ขอตัด ขออนุญาตตัดครึ่งหนึ่งก่อน นี่ครับ วางต่อกันแหมสวยปิ้งแล้วครับ แล้วก็ใส่ปูอัดลงไปครับ อ่าเรียบร้อยแล้วครับ ม้วนนี่ต้องกั้นหายใจลึกๆหน่อยนะครับ เราก็จะพับไปครึ่งหนึ่งเลยครับอืมอย่างนี้นะครับเราก็กดๆเขาให้เป็นทรงไว้ก่อนนะครับเหมือนไม้ไผ่ไงไม้ไผ่ญี่ปุ่นนะนี่อย่างนี้นะ แล้วก็ม้วนไปเรื่อยๆครับเขาก็จะติดกันเป็นโลเลยครับ นี่ครับ อย่างนี้ครับเรียบร้อยแล้วครับ คลี่ออกมานะครับแล้วเดี๋ยวเราจะโรยไข่กุ้งไปให้ทั่วๆเลย ไข่กุ้งของเราเราก็โรยให้ทั่วๆเลยตรงนี้เพื่อที่จะโปะเขาลงไปนะครับให้เกาะติดให้ทั่วๆแล้วก็จับเขาม้วนลงไปเลยครับ สวยไม่สวยมันก็อยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ย อ่ามันติดฝั่งหนึ่งแล้วเห็นไหมอีกฝั่งหนึ่งทำยังไงอ่ะงงเลยเนี่ย <laughs> อีกฝั่งหนึ่งก็ เปิดเขาออกมาครับแล้วก็โรยให้ทั่วๆเหมือนเดิมเลยครับ ไม่รู้เมียนี่มันจะอยากกินอะไรนักหนาผมก็ไม่ได้ ไม่ได้เก่งทุกๆอย่างนะทุกๆเมนูนะแต่ต้องไปฝึกมาเพื่อเขาเนี่ยแหละครับเอาให้ไข่กุ้งนี่ระเบิดในท้องมันให้หมดเลยเมียเนี่ยทำไปบ่นไปทำไปโกรธไปอ่ะแต่ละเมนูของผมอ่ะ ทุกคนคงอยากเห็นเมียผมนะว่าน้ำหนักร้อยกว่าโลหรือเปล่านะ <laughs> ไปตามดูในเชฟจอมหอมครัวกันเองนะครับเดี๋ยวจะมีรูปเมียที่เคารพรักเนี่ยเปิดตัวออกมาบ้างนะครับ คราวนี้เราก็จะหั่นแล้วก็ตกแต่งจานแล้วครับ เอายกขึ้นไปอย่างนี้เลยแล้วกันนะครับ อ่านี่ครับ เป็น เป็น เป็นขนาดที่เมียกำลังชอบเลยนะเนี่ย <laughs> อะไรวะเนี่ยอ้าวเดี๋ยวหัวกระท้ายเนี่ยผมหั่นออกไปก่อนนะให้เขาเท่าเท่ากันโอ้แตกหมดเลยเอาใหญ่ๆหน่อยไม่งั้นหั่นยากนะ เอาหั่นเต๋าหน่อยครับ อันนี้ก็จะหั่นตกแต่งหน่อยนะครับ หั่นเต๋าให้หมดเลยครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปตกแต่งกันครับ ไข่กุ้งนี่ ก็โรยเลยครับ ให้ดูมีศิลปะนิดนึงครับ อืม แทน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  เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับกับเมนูบางกอกโรลเฟี้ยวฟ้าวจากไส้แฟ้มครับ ซึ่งวันนี้ผมเลือกใช้มิโนริข้าวญี่ปุ่นพันธุ์ซาซานิชิกิ หนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นข้าวญี่ปุ่นพันธุ์ซาซานิชิกิแท้ตามิโดริรับรองความสดใหม่ด้วยระบบการจัดจำหน่ายทันทีหลังจากสีข้าวไม่เกินหนึ่งเดือนจึงมั่นใจได้ว่าจะได้ข้าวญี่ปุ่นแท้ที่ขาวเงาวาวมีรสชาติหวานหอมเหนียวนุ่มละมุนลิ้นตรงตามคุณสมบัติของข้าวญี่ปุ่นใหม่ต้นฤดูทุกประการเหมาะสำหรับนำมาทำอาหารญี่ปุ่นเมนูต่างๆเหมาะมากๆเลยนะครับกับการมาทำเมนูโรลอย่างนี้นะครับน่ากินมากๆเลยนะครับพอปั้นออกมาอย่างนี้แล้วนะครับข้าวเนี่ยเขามีความมันวาวนะครับเดี๋ยวจะลองชิมดูนะครับปึ๊บอือหือ ดูสิครับหน้าหม่ำสักแค่ไหนก่อนจะให้เมียกินเนี่ยผมต้องเทสก่อนนะครับตายก็ตายก่อนนะนะ นี่ครับอือหือน่ากินจริงๆเลยเว้ย ไข่กุ้งเข้าไประเบิดในปากเลยนะครับมีความกรอบ ของแตงกวาญี่ปุ่นเสริมทับเข้าไปแล้วก็ ไข่หวานของเรานะครับแล้วก็สาหร่ายนี่มีความกรุบกรอบเล็กๆด้วยนะแล้วก็มีความหวานความนุ่มของข้าวมิโนรินะครับข้าวญี่ปุ่นพันธุ์ซาซานิชิกิ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเขามีความหอมนุ่ม เหนียวชัดเจนขึ้นมาเลยนะครับแล้วก็เมื่อเราผสมเข้ากับ น้ำส้มสายชูหมักนะแล้วก็น้ำตาลเกลือเข้าไปรสชาติเขาก็จะโดดเด่นขึ้นมากลมกล่อมครบรสทีเดียวครับข้าวญี่ปุ่นตัวนี้เนี่ยนะครับจะทำเป็น ข้าวหุงสุกหรือจะนำมาประกอบอาหารเป็นซูชิอย่างเงี้ยก็เยี่ยมเลยครับโอ้ดูสิครับขอโชว์หน่อยขอโชว์ของดีต้องโชว์ครับเม็ดข้าวเนี่ย เขาเรียงแล้วก็ขาวเงาวาวมากๆครับอร่อยต้องซ้ำอะครับ อุ้ย หายแล้วหมดแล้ว ตายแล้วกู <laughs> หมดแล้ว เดี๋ยวต้องไปทำใหม่ครับ วันนี้ครับ อ้าว ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับเมนูบางกอกโรลเฟี้ยวฟ้าวนะครับทำจากไส้แฟ้มแค่นั้นเองนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพจข้าวพนมรุ้งไว้ด้วยนะครับมาดูกันว่า อี พี หน้าผมจะเอาอุปกรณ์อะไรมาทำเมนูอะไรกันอีกครับสำหรับวันนี้เชฟจอมหอมครัวนะครับกับรายการกินง่ายได้อยู่ขอลาไปก่อนนะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย